สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้เก๋ก็ไม่ได้ไปขายของเปิดท้าย แต่ว่าจะมีโปรโมชั่นดีๆมาแจกให้ก็คือ ถ้าตัวแทนแล้วก็ลูกค้าครีมคนไหนนะคะ ที่ส่งรีวิวมาให้เก๋ นะ จะเป็น ขอเป็นรีวิวตัวส่งสลายเซรั่มนะคะ ส่งรีวิวมาให้นะคะ ก็จะมีโทรศัพท์แจกนะคะ มีทั้งหมด2รางวัลนะคะ เก๋ก็จะจับ ส่งมาให้ทางแชทหรือว่าทาง ไลน์หรือว่าทางช่องไหนก็ได้ที่สามารถติดต่อเก๋ได้นะคะ ก็คือส่งมานะ แล้วเก๋ก็จะจับจะเอาชื่อนะคะหยอดลงไปในโหลอย่างที่เคยทำนะคะ แล้วก็จะจับขึ้นมาแล้วก็จะแจกโทรศัพท์นะคะ2เครื่องนะคะ แจกจริงค่ะไม่โม้นะคะ โทรศัพท์2เครื่อง ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบาย แล้วก็แบบบวกหน้าเป็นสิวนะคะ ก็คือไม่รู้ว่าเป็นอะไร อาจจะติดครีมสารสเตียรอยด์หรือ นอนดึก หรือแบบ ใช้ครีมแล้วก็ไม่เปลี่ยนไม่ได้พักหน้า ก็เลยเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว ก็แบบหน้าเป็นสิวก็แบบ ขึ้นแบบเรียงกันเลย3เม็ดตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ เจ็บมาก ก็เลยไม่อยากออกไหน ก็ เอาโปรโมชั่นดีๆมา ให้ทุกคนได้ลุ้นรับของรางวัลกันนะคะ บ๊ายบาย